สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดาวมฤตยูนะครับโคจรย้ายราศีแล้วจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีธนูลัคนาธนูนะครับสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังกันเลยครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศีนะครับรอบแรกซึ่งจะถอยหลังกลับไปอยู่นะครับในเดือน เข้าสู่ราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมคือวันที่ 7 นั่นเองนะครับ 2565 ส่งผลกระทบอย่างไรกับคนราศีธนูลัคนาธนูเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ไม่ใช่ราศีเมษนะครับผมลืมหลบเนาะจุดกำเนิดของเราจุดสีแดงอยู่ที่ตรงนี้นะครับตนุนั่นเอง ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับ ดาวมฤตยูกันก่อนนะครับอยากให้คุณนั้นจริงจังซีเรียสนิดหนึ่งเพราะเนื่องจากว่าดาวมฤตยูเนี่ยในทางโหราศาสตร์แปลว่าอาเพศนะครับพออีกอย่างหนึ่งคือมันย้าย7ปีใช้เวลานานมากเนาะใครที่เคยได้ยินคำว่าชั่ว7ทีดี7หนน่ะหรือรักอาถรรพ์รัก7ปีอะครับก็จะแนวนี้แหละก็ระมัดระวังให้ดีนะครับทีนี้พอเขาย้ายราศีจะแช่นาน7ปีเนาะเราก็ต้อง อย่าฟังคำพยากรณ์ที่มันง่ายจนเกินไปเพราะเนื่องจากว่า7ปีเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับเพราะว่ามันยิ่งระยะยาวมันชีวิตจะต้องขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องปกติมันจะบอกว่าดีตลอดไม่ได้จะร้ายตลอดไม่ดีก็ไม่ได้ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของมนุษย์เราด้วยเนาะอย่ามโนไปเองอะว่าจะต้องเป็นอย่างนู้นจะต้องเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ดาวมฤตยูเนี่ยเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าชื่อมันเนี่ยคืออะไร ปกติดาวยูเรนัสนะครับเป็นชื่อทาง เขาเรียกว่า ดาราศาสตร์ใช่ไหมครับแต่ว่าในทางไทยเราเนี่ยจะตั้งชื่อว่าดาวมฤตยูนะครับตามจริงเดิมเขาชื่อดาวยูเรนัส มฤตยูเนี่ยตรงข้ามกับคำว่าอมตะอมตะอะแปลว่าไม่อมตะแปลว่าไม่ตายนะครับแต่มฤตะแปลว่าความตายดังนั้นเนี่ยมฤตยูจึงหมายความว่าดาวแห่งความตายนะครับแต่มันไม่ได้ร้ายแรงแบบนั้นหรอกครับแต่มันแค่หมายความว่ามันเกิดอาเพศแล้วมนุษย์เราโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย ดาวมฤตยูเกิดขึ้นครั้งแรกเป็นช่วงโรคระบาดนะครับก็คือโรคอหิวาตกโรคหรือโรคจุดๆๆที่เขาไปด่ากันนั่นนะครับ คือตามจริงมันเป็นคำโบราณไม่ได้ เป็นคำแบบไม่ดีนะแต่ว่าทาง YouTube เขากรองก็เลยไม่อยากพูดนะครับก็เลยเอาเป็นว่ารู้กันว่ามันคืออะไรนะครับ ที่ใช้เป็นหน่วยวัดน้ำฝนสมัยก่อนเนาะนั่นแหละ ก็เป็นโรคนั้นแหละทีนี้ ก็คนเสียชีวิต โอ้โหเยอะแยะมากมาย กองเท่าภูเขานะครับเผาไม่ทันเลยนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย คนไทยเรารู้จักดาวมฤตยู ก็เลยเรียกว่าเป็นมฤตยูก็คือดาวแห่งความตายนั่นเองทีนี้เมื่อเขาอยู่ในราศีใดเนี่ยก็จะอยู่7ปีนานนมเลยครับก็เลยโอ้ มันก็เลยสร้างความ ผันผวนพลิกผันนะครับคือความหมายของดาวมฤตยูคือการพลิกผันเปลี่ยนแปลงหรือคือไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองนะแต่มันหมายความว่าปฏิวัติและปฏิรูปนะครับความหมายที่แท้จริงของดาวมฤตยูแปลว่าปฏิวัติหรือปฏิรูปมันแปลว่าการกวาดล้างสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ไม่ได้ใช้แต่เฉพาะการเมืองเท่านั้นนะใช้ทุกเรื่องนะครับเรื่องของการปฏิวัติและปฏิรูปเนี่ย ทีนี้ก็คือเลิกใช้ของเก่าและใช้ของใหม่นั่นแหละมันคือการปฏิวัติและปฏิรูปทีนี้เป็นลักษณะของการที่ ดาวมฤตยูเนี่ย เรามาทำความเข้าใจนิดนึงนะครับดาวมฤตยูเนี่ยในระบบสุริยจักรวาลเนี่ยเขาเป็นดวงสุดท้ายที่พูดถึงหรือเขาเรียกว่ามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าด้วยซ้ำนะครับในทางโบราณย้อนไปพันกว่าปีที่เก็บสถิติวิชาโหราศาสตร์มาเนี่ยครับ ดาวมฤตยูไม่ถูกในบันทึกนะครับเพิ่งมาปรากฏในช่วง ต้นรัตนโกสินทร์หลังเสียกรุงศรีอยุธยาเองนะครับจะเล่าแบบนี้ ดาวอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับจะมีดาวพุธดาวศุกร์โลกอังคารพฤหัส แล้วก็เสาร์ใช่ไหมครับพอเป็นเสาร์ก็จะเป็นมฤตยูซึ่งเป็นดาวยูเรนัสนั่นแหละนะครับแต่ว่า เราไม่สามารถมองเห็นดาวยูเรนัสหรือมฤตยูได้เพราะเนื่องจากว่าเรามอง คือสมัยก่อนไม่มีวิทยาศาสตร์ไม่มี เทคโนโลยีจึงไม่สามารถมองด้วยเครื่องต่างๆได้ยกเว้นตาเปล่านะครับจึงเก็บสถิติได้ถึงแค่ดาวเสาร์โอเคมันจึงคืออยากให้คุณจริงจังซีเรียสเพราะอย่างนี้นะครับเพราะว่า คำพยากรณ์ของ โหราศาสตร์ไทยเนี่ยน้อยนะครับดาวมฤตยูมีมาแค่ประมาณ300กว่าปีเท่านั้นตาม รัตนโกสินทร์ใช่ไหมครับอะไรประมาณนี้ทีนี้เราย้อนกลับไปดูว่าดาวมฤตยูเนี่ย ให้ผลอย่างไรกับตัว สิ่งต่างๆที่เคยผ่านมาบ้างมันเคยทำลายอะไรมาบ้างนะครับเราเริ่มต้นกันที่ดวงมหากาลที่รัตนโกสินทร์10 ยุคไปหาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับจะมีดาวจันทร์อยู่ในราศีกรกฎมีดาวมฤตยูอยู่ในราศีเมถุนมีดาวอังคารอยู่ในราศีพฤษภซึ่งดาวมฤตยูกำลังจะมาทับตนุรักษ์ของดวงเมืองดวงโลกนะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวตนุรักษ์ของดวงไทยเนี่ยคือดาวอังคารก็คือราศีเมษใช่ไหมครับลัคนาอยู่ที่ราศีเมษแล้วดาวอังคารอยู่ที่ราศีพฤษภ ทีนี้ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดเพราะได้ตำแหน่งองศาด้วยนะครับในราศีเมษ ดาว3ดวงอยู่ในราศีมีนได้แก่ดาวราหูดาวพุธและดาวศุกร์นะครับร้ายๆทั้งนั้นเลย แล้วก็มีสุดท้ายคือดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์อยู่ในราศีธนูก็ไม่แปลกดวงเมืองไทยเราเนี่ย ตั้งขึ้นมาเป็นดวงมหากาฬเพราะเนื่องจากว่าเป็นช่วงเสียกรุงศรีอยุธยาเขาเรียกว่า มัน พังนะครับ พังพินาศเลยนะครับก็เลยตั้งดวงขึ้นมาเป็นดวงที่ร้ายมากแต่ว่าจะไม่ร้ายไปกว่านั้นแล้วนะครับทีนี้ อาเพศเนี่ย ดาวมฤตยูอยู่ในราศีสหชะ ของดวงไทย สหชะแปลว่าเพื่อน แต่ถ้าเป็นประเทศแปลว่าเพื่อนบ้านก็ตีกันกับพม่าไงครับไฟกันนะครับก็คือเสียกรุงศรีอยุธยามาตอนนั้นก็เป็นเรื่องปกติเพราะมีดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในราศีธนูด้วยมันหมายถึงว่าอาเพศเข้าเรือน ความเป็นอยู่ของชีวิตประชาชนนะครับพระดาวเสาร์คือดาวประชาชนพอไปอยู่ใน ราศีธนูเนี่ยมันก็เลยเกิดการ ปั่นป่วนนะครับมีการขัดแย้งก็ไม่แปลกที่ดวงไทยเราเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาตั้งเพื่อให้เราไม่ถูกลุกลานจากต่างชาติต่างประเทศเราจะไม่เสียดินแดนอีกแล้วแต่เราจะขัดแย้งกันภายในแค่นั้น คือ เรายอมที่เป็นการขัดแย้งกันภายในเพื่อความสงบสุขที่อยู่บนรากฐานของรัฐธรรมนูญที่เป็นเอกเป็นเด่น คือ อยู่สูงสุดนะครับแม้กระทั่งพระเจ้า อยู่หัวหรือพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะครับหรือราชการต่างๆเนี่ยยังต้องอยู่ใต้กฎรัฐธรรมนูญนะครับก็เพราะว่านี่แหละ เพราะว่าเขาเนี่ยเอาดาวพฤหัสบดีมาเป็นเกษตรกลุ่มอยู่ในเรือนสุภะนะครับแปลว่า ตำแหน่งแปลว่ารัฐธรรมนูญแปลว่าการบริหารจัดการนะครับดังนั้นเนี่ยบริหารจัดการเนี่ย ก็ทุกอย่างแก้ไขได้เพราะมันเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างเคลียร์ได้และไม่มีใครที่จะอยู่เหนือกว่ากฎหมายได้ดังนั้นเนี่ยทุกคนต้องอยู่ตามกฎนี้นะครับ คือดาวพฤหัสบดีเป็นดาวคุณธรรมข่มดาวเสาร์ไว้เพราะดาวเสาร์ไม่มีตำแหน่งนะครับ ดาวเสาร์แทนความชั่วร้ายทุกอย่างนะครับก็กลายเป็นว่าข่มมันไว้ ในราศีธนูราศีเกิดของคุณนี่แหละนะครับแปลว่าศาสนาประเทศไทยจึงมีศาสนาที่เคร่งครัดนะครับ รุ่งเรืองนะครับเรื่องของศาสนาพุทธเนาะประมาณนี้นะครับทีนี้ เรามาดูกันต่อ ย้อนขึ้นมานิดหนึ่ง ดาวมฤตยูในราศีมีนผมเก็บสถิติครั้งแรกใครเอ่ยทัน สึนามิบ้างสึนามิที่เกิดภาคใต้ครับ เมืองบันดาอาเจก เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียตอนนั้นจำได้ว่า แผ่นดินไหวประมาณ 7.2 ริกเตอร์แล้วปรับลงมาเหลือ 7.0 ไม่ว่าจะ 7 หรือ 7 เท่าไหร่ก็ตาม ปังพินาศนะครับเพราะเนื่องจากว่า 7 ขึ้นไปเนี่ยบ้านเรือนจะไม่อยู่แล้วคือ ราบเป็นหน้ากองหมดเลยครับ ตามที่เราเคยเห็นแล้วก็เกิดขึ้นยักษ์สึนามิแล้วมันก็พาดขึ้นมาตั้งแต่เกาะสุมาตราเนี่ยครับขึ้นไปถึงย่างกุ้งเลยเพราะว่ามันเป็นแผ่นเปลือกโลกของ ยูเรเซีย ชนกันกับ อินเดียนะครับแผ่น อินเดียเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่า คูดกันขึ้นไปมันก็เลยกลายเป็นรอยแตก และ รุนแรงนะครับพอเวลาแผ่นดินไหวครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็สั่นสะเทือนไปถึงเกาะ ที่อยู่ตรงกลางทะเล อันดามันนะครับแล้วก็ขึ้นซัดฝั่งมาถึงประเทศไทยเราก็เลยทำให้คนเสียชีวิตเป็นแสนเลยตอนนั้นนะก็คือ จังหวัดที่โดนมากที่สุดก็คือพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับ3จังหวัดเนี้ยจำได้เลยตอนนั้นนะ ก็นี่แหละคือไอภัยอาเพศที่มาจากน้ำแต่น้ำในราศี12ราศีมี3ราศีแต่มีราศีเดียวที่เป็นน้ำทะเลนะครับ ก็คือราศีกรกฎเนี่ยเป็นต้นธาตุน้ำคือเปรียบเสมือนปิงวังยมน่าน และพิจิกคือกลางธาตุน้ำคือเปรียบเสมือนเจ้าพระยาส่วนราศีมีนเนี่ยเปรียบเสมือนปลายธาตุน้ำคือทะเลดังนั้นราศีมีนเป็นราศีทะเลราศีเดียวซึ่งมันแม่นมาก ถามว่ามันไม่เกิดจากภัยน้ำจืดแต่มันเกิดจากภัยน้ำทะเลแต่ว่าถามว่าทำไมราศีมีนเป็นน้ำทะเลผมไม่ได้มีข้อมูลแค่ว่า ปิงวังยมน่านนู่นนี่นั่นนะแต่ความหมายของ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง ดาว ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีวินาศของดวงเมืองและดวงโลกมันหมายถึงการแตกแขนงแตกคือพัดพรากจากลาแปลว่าน้ำน่ะใส่น้ำน่ะแตกแยก ย่อยสาขาออกไป แต่มันมีความหมายอีกหนึ่งความหมายแปลว่ารวบรวมด้วยคือดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนดังนั้นราศีมีนจึงมีความหมายทั้งแตกแยกและรวบรวมส่วนราศีธนูเป็นราศีแห่งการรวบรวมเท่านั้นหมายถึงรวบเพราะดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์มาอยู่ในราศีธนูเนี่ย ประเทศไทยตั้งให้ดวงเมืองอยู่ที่ตรงนี้เพราะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีจะเป็นจุดศูนย์รวมครับให้มาอยู่เป็นหนึ่งเท่านั้นจะต้องเป็นเอกเป็นเด่นเท่านั้นจะไม่มีใคร หลุดออกจากความเป็นหนึ่ง นั่นแหละคือการรวบรวมก็คือราศีธนูเห็นไหมครับเนี่ยมันมีความหมายซับซ้อนแล้วก็ใครที่ ไม่รับรองว่าไม่มีใครมาพูดแบบนี้แน่นอนนะครับช่องอื่น สีดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงการรวบรวมหมายความว่า แตกแยกแล้วมารวบรวมหมายความว่าอย่างเช่นทำธุรกิจการค้ารุ่งเรืองขึ้นมาเป็นต้นแม่แล้วแตกย่อย แตกสาขาออกไปไปเจริญใช่ไหมครับแล้วก็ได้รับผลประโยชน์เนี่ยรวบรวมกลับคืนมาที่ต้นแม่มันอีกครั้งหนึ่งก็คือได้กำไรรวบรวมมาจุดเดิมอะไรแบบนี้ครับก็คือการ แตกแขนงออกไป เจริญแล้วก็รวบรวมผลประโยชน์เข้ามาที่เดิมเหมือนเดิมนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเองซึ่งเป็นดาวบริหารและดาวจัดการทีนี้อาเพศในเรือนน้ำทะเลก็เกิดสึนามิก็ตามนั้นแหละครับ ก็เราที่เห็นนั่นแหละทีนี้ ตอนนั้นเนี่ย มฤตยูอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยนะครับทำให้เราได้เรียนรู้ว่าอ๋อโอเคอาเพศในเรือนน้ำทะเลแล้วก็เลยเกิด สึนามิแล้วคำว่าสึนามิไม่ได้ ดูรุนแรงนะครับมันเป็นแค่คำว่าคลื่นท่าเรือแต่เราเนี่ยให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับแบบ คลื่นยักษ์ที่มากวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกลับลงทะเลเนาะเรารู้สึกน่ากลัวแบบนั้นนะ ด้วยความหมายคำว่าสึนามินะแต่ทางที่ความหมายสึนามิเองเนี่ยมันแค่แปลว่าคลื่นท่าเรือเพราะว่า ก็น้ำที่มันซัดขึ้นฝั่งอ่ะมันก็คือขึ้นท่าเรือนั่นแหละครับปกติเลย แต่มันสูงกว่าปกติไงเป็นโห10 เมตรอะสูงมากคือหลายตึกหลายชั้นเลยอะครับ ทีนี้ซัดเข้าไปเป็น10 กิโลอะคุณคิดดูสิ ทีนี้ พอดาวมฤตยูเข้าสู่ราศีเมษ ผมเลยได้สถิติมาแม่นมากเนาะสองอย่างเนี้ยต่อไปราศีเมษเนี่ยผมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะอะไรจะเกิดขึ้นอาเพศทับดวงเมืองดวงโลกเนี่ย อ๋อเฉลยแล้วโควิด -19 ถามว่าทำไมเป็นโควิด -19 ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เจอกันอยู่ที่ราศีธนูเหมือนเดิมนะครับแล้วผมจับเอาจงจังหวะนั้นดาวราหูในราศีเมถุนมาจากเรือนลาภ ลาภะของดวงเมืองดวงโลกลาภะสาชะฟังดูมันดูดีนะเดินเข้าสังคมแล้วได้โชคได้ลาภแต่ทำไมกลับกันตลปัดจากดีกลายร้ายกลายเป็นว่ามันติดเชื้อกันทั่วโลกเลย เพราะดาวราหูคือธาตุลมอยู่ในเรือนราศีเมถุนธาตุลมสหชะแปลว่าการปฏิสัมพันธ์ แล้วติดเชื้อกันทั่วโลกเลยครับมันเป็นแบบนั้นลาภะแปลว่าได้ง่ายแปลว่าง่ายๆแปลว่าคืออะไรที่มันแปลว่าง่ายลงที่ลาภะเลยนะครับแล้วก็ รวดเร็วอะไรแบบนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็คือการติดเชื้อแบบรวดเร็วทั่วโลกนะครับแต่พอผมมานั่งตกตะกอนความคิดอีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น อ๋อดาวราหูเนี่ยมันมีความหมายอีกนัยยะหนึ่งที่แฝงอยู่ก็คือ มันยกระดับคำพยากรณ์ของตัวผมขึ้นมาเลยว่าอ๋อที่จริงมันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละมันคือได้ลาภเพราะอะไรดาวราหูคือออนไลน์ คือเบื้องหลัง Delivery ใครที่ทำงานอยู่บ้านไม่ออกไปปะกับผู้คน สั่งของกินออนไลน์ Delivery มาไม่ออกไปพบปะผู้คนกลายเป็นว่าก็ลดการติดเชื้อที่น้อยลงจริงไหมครับกลายเป็นว่า ลาภาษาช้าคือการติดต่อออนไลน์แล้วได้ลาภ ถามว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงหรือไม่ ต่อให้เรามีเงินกองท่วมตัวนะครับแต่ว่าเราต้องติดโรคร้าย คือไม่ติดโรคเป็นโรคร้ายนอนเป็นผักอยู่บนเตียงต่อให้มีเงินท่วมตัวเราอะ มันก็รักษาไม่หายนะบางโรคถูกไหมครับเงินน่ะซื้อได้เกือบทุกอย่างแต่ไม่ได้ทุกอย่างดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจด้วยว่ามันมีเหนือกฎแห่งกรรมด้วยดังนั้นเนี่ยคำว่ากฎแห่งกรรมที่ไม่สบายป่วยแล้วนอนติดเตียงอยู่บนเตียงเป็นผักนะครับ เงินมีเท่าไหร่ ก็ช่วยไม่ได้ มันไม่ดีเท่ากับคนที่จนหาเช้ากินค่ำแต่เขาได้เงินมาเขาก็มีความสุขเขาก็มีความสุขกับครอบครัวได้กับเพื่อนได้กับสามีภรรยาได้กับลูกได้เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยแหละคือคำว่าไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐที่แท้จริงผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับเพราะผมเนี่ยยอมแลกกับการที่แบบไปฉีดวัคซีนมาเนี่ยแบบป่วย อยู่บนเตียงเนี่ยผมยอมแบบทำงานหนัก2เท่าดีกว่าที่จะต้องไปนอนบนเตียง1วันเพราะมันขาดรายได้ด้วยอะไรแบบนี้ครับคือมันไม่โอเคอะพูดง่ายๆเพราะเราไม่ชอบเลยอาการที่เป็นไข้เนาะแต่โชคดีที่เป็นแค่วันเดียวอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละก็ผมก็เลยคิดว่าโอเคได้โชคได้ลาภจากการเข้าสังคมเหมือนกับผมนี่แหละที่ทำอ่ะนั่นแหละ ก็คือการดูดวงออนไลน์นั่นแหละครับทีนี้ นี่คือคำตอบ อาเพศเข้าตัวตนแปลว่าความลึกลับอยู่ภายในตัวก็คือการติดเชื้อโรคระบาดนั่นเองระหว่างคนสู่คนเนาะราศีเมษทีนี้พอเข้าสู่ราศีพฤษภ อันนี้ทราบแล้วไม่จำเป็นต้อง อะไร คือพอจะคาดเดาได้ว่ามันจะเป็นสถานการณ์ดวงการเมืองของดวงโลกแล้วก็เป็นโภคทรัพย์ของดวงโลกด้วย ดังนั้นจึงหมายความว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินระดับโลกก็ไม่แปลกประเทศหลายประเทศทุกประเทศเนี่ยมีการกู้ยืมกันมหาศาลเลยเพราะมาอุดไอ้ตรงโควิดเนี่ยครับ มาบริหารจัดการเรื่องของโควิด -19 เนี่ยทำให้คนเนี่ยเป็นหนี้กันมหาศาลเลยแต่ละประเทศเนี่ยไม่ใช่แค่ไทยเท่านั้นดังนั้นเนี่ยก็คือหนึ่งในนั้น นะครับ คือด้วยการที่ เรากู้ยืมมามันก็เลยคือวิกฤตของดวงโลกของเรื่องวงเล็บการเงินเท่านั้นนะครับก็คือเศรษฐกิจด้วยแหละ เศรษฐกิจมันก็จะเต่ามาดังนั้นเนี่ยประเทศไทย เห็นไหมสังเกตดูว่าทุกอย่างข้าวยากหมากแพงแล้วพระดาวมฤตยูในราศีธาตุไฟ ก็คือเขาเรียกว่ายังไม่ออกเนาะก็หมายความว่าเป็นวิกฤตน้ำมันนะครับ วิกฤตพวกพลังงานเชื้อเพลิงต่างๆน้ำมันจะแพงเนาะเป็นประมาณนี้พอเข้าการเงินเนี่ยทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงแล้วผมจะใช้วิชาอีกวิชาหนึ่งคือวิชาฮวงจุ้ยที่ผม ศึกษามาเพิ่มเอามาเข้ามาปี 2566 เป็นปีสุดท้ายที่จะอยู่ในเขาเรียกว่ายุคธาตุดิน ยุคหนึ่งจะมี20 ปี หลัง 66 ไปจะเป็นยุคธาตุ ไฟนะครับธาตุไฟเป็นธาตุ สุดท้ายก็คือ ยุคที่ 9 และจะต่อขึ้นยุคใหม่คือยุคที่ 1 ดังนั้นเนี่ยจะวนกลับมาที่ 1 แล้วดังนั้นอีก 20 ปีจะเป็นยุคการค้าธุรกิจที่รุ่งเรืองที่สุด นะครับอยู่ให้ถึงเนาะ20 ปีนะครับใครจะอยู่ถึงบ้างใครบางคนอาจอยู่ถึงบางคนอาจจะอยู่ไม่ถึงแต่ผมอาจจะอยู่ถึงอยู่นะครับแต่รุ่นสมัยเนี้ย ที่เกิดในช่วงเนี้ยยังไงก็ถึงนะครับแต่ตัวผมเองคิดว่าถึงอยู่นะครับ แต่สำหรับหลายคนอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับก็แล้วแต่เนาะก็อันนี้มันแล้วแต่อายุบางคนอายุยืนไง แล้วแต่เนาะ ก็ว่ากันไปทีเนี้ยก็จะได้เห็นการค้าที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในช่วงแบบ โอ้พันปีเลยนะครับ จะว่าพันปีไหมไม่ถึงขนาดนั้นหลายร้อยปีแล้วกัน นะครับหลายร้อยปีประมาณนี้เพราะว่าเนื่องจากว่ามันครบรอบ120ปี นะครับมาอยู่ในตำแหน่งนั้นก็เลยกลายเป็นว่าโอเค120ปีนะไม่ถึงพันปีนะครับ ทีนี้ ธาตุไฟแปลว่าอะไร เผาผลาญ พอมันอยู่ในเรือนการเงินก็ผ่านเงินคือหมายความว่า ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะมฤตยูแปลพลิกกลับแปลว่าการเปลี่ยนแปลงแปลว่าอาเพศก็หมายความว่าเป็นหนี้เป็นสินกันก็คืออาเพศแต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยดาวมฤตยูคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็แปลว่าเปลี่ยนระบบจากแต่ก่อนเราใช้เงินพุดด้วงที่เป็นหินเป็น เบี้ยใช่ไหมครับเป็นอัดอย่างเงี้ย สมัยก่อนที่เราเคยเห็นในนางทาสในอะไรเงี้ยครับใน บุพเพสันนิวาสอะไรใดๆเนาะทีนี้ มันเป็นคล้ายๆก้อนหินกับ เป็นเบี้ยหอยอะครับ ทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นระบบเหรียญกระสาบใช่ไหม ที่ในปัจจุบันใช้กันอยู่นี่แหละครับ จากดีบุกเนาะ ดำๆขุ่นๆ ดูหน้าเกรงขามเนี่ยแต่สมัยนี้เป็นเงินเบาๆเบาๆละแต่ก่อนหนักมากนะครับเหรียญ5เบลอเลยเหรียญ10เนี่ยใครเคยทันเนาะเสียดายไม่ได้เก็บไว้เลยอ่ะ เดี๋ยวถ้ามี โอกาสต้องเก็บไว้สักหน่อยเพราะว่ามันหายากแล้วเนาะอยากได้เป็นที่ระลึกนะครับทีนี้ มันก็จะมาเปลี่ยนเป็นระบบ Mobile Banking ใช่ไหมครับ Internet Banking อย่างเงี้ยครับกลายเป็นว่า ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็นระบบแบบ Metaverse อย่างเงี้ยครับก็คือพวกแบบแนวออนไลน์พวกออนไลน์ก็จะมาไงแต่ตามจริงออนไลน์มันมานานแล้วแต่หมายความว่ามันจะเฟื่องฟูที่สุดเพราะเป็นยุคอินเทอร์เน็ตเป็นยุคแบบ การสื่อสารไร้พรมแดนอย่างแท้จริงและยังหมายถึงโลกโลกาภิวัตน์อย่างแท้จริง อินเทอร์เน็ตจะไม่มีตัวจุดบอดแล้วนะครับจะใช้ฟรีกันหมดแล้วเนาะก็จะเป็นยุคนั้นแหละครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของแบบทองคำจะลอยตัว หมายถึงตอนนี้ 30,000 แล้วใครซื้อได้บ้างถูกไหมไม่ซื้อไม่ได้คนไม่ซื้อนะครับจำนำกันไปเรื่อยนะครับแล้วก็มีเรื่องของ ที่ดินเพราะเนื่องจากว่าราศี พฤษภเป็นราศีธาตุดินแปลว่าการซื้อขายอสังหาจะไม่มีแล้วจะเป็นยุคอสังหาลอยตัวเพราะวัสดุก่อสร้างแพงมากตอนนี้ผมเนี่ย3 ล้านบาทแล้วบ้านเนี่ยแถวบ้านนะคือขาย3 ล้านไม่ได้แปลว่ามันติดรถไฟฟ้าที่ดินสวยอย่างเงี้ยนะหมายความว่าคือผมอยู่ต่างจังหวัดดังนั้นเนี่ยราคา3 ล้านก็ถือว่าแพงแล้วเพราะมันขึ้นจาก1 ล้านเนี่ยปั๊บคือไม่กี่ปีอะไม่ถึง10 ปีเลย1 ล้านล้าน 5 2 ล้าน2 ล้าน 5 3 ล้านเนี่ยมันถึง3 ล้านแล้วปั๊บเองนะครับ ทำให้แบบ มันขึ้นไวมากดังนั้นเนี่ยอสังหาลอยตัวคนจะไม่ซื้อขายกันละแต่จะเป็นการเช่าแทนนะครับเพราะยุคธาตุไฟคือไม่มีตัวตนธาตุไฟคือไม่มีตัวตนบนโลกใบนี้นะครับถ้าไม่มีเชื้อเพลิงเนาะที่เรามาเข้าเรื่องของคนราศีธนูบ้าง อันนี้เป็นแค่ guideline นะครับเพราะดาวมฤตยูโดดๆไม่มีดาวกุมดาวเล็งก็เอาไว้ไปพูดในคลิปรายเดือนแต่ละเดือนเพิ่มเติมนะทีนี้ดาวมฤตยูในราศีเมษที่ผ่านมาเนี่ยอยู่เดือนปุตตะคนราศีธนูทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจนะครับ คือเดือดร้อนวุ่นวายอยากได้อะไรก็ไม่ได้ บุตรหลานบริวารเข้าเข้าออกออกไม่ทนไม่นานบุตรหลานก็ ออกจากตัวไปเรียนต่อไปอยู่ต่างถิ่นไม่ได้ดั่งใจเหมือนกันนะครับทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจหมดเลยบอกง่ายๆเนาะลงทุนก็ไม่ได้สิ่งที่จะคืนมาเป็นกำไรไม่มีนะครับ แต่พอเข้าสู่เรือนอาริทีเนี้ย มันแย่ลงนะ เพราะมันอยู่ในเรือนร้ายใช่ไหมครับอริมรณวินาศแต่ไม่ต้องตกใจสิ่งที่ดีก็ยังมีอยู่สิ่งที่ร้ายก็ยังมีมันมีดีมีเสียทุกภพนะครับไม่ต้องห่วงแต่มันแค่ว่าร้ายยังไงดียังไงแค่นั้นเอง ดาวมฤตยูในเรือนอริเนี่ยพลิกผันใครที่ไม่ดี จะพลิกให้ดีขึ้นได้แต่ต้องแก้ไขอุปสรรคปัญหาก่อนหรือต้องเจอกับปัญหาก่อนครั้งใหญ่แล้วจะพลิกกลับให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาได้แต่จงจำไว้ว่า1สมอง2มือของเราเนี่ยต้องช่วยด้วยไม่ใช่รอแต่ดวงแต่ดาวเพราะถ้าดวงดาวต่อให้มันดีแต่คุณไม่ทำ อย่างเช่นบอกว่าคุณจะรวยนะคุณบอกอ้อเดี๋ยวจะรวยแล้วไปนอน หรือไม่ก็ดูทีวีทั้งวี่ทั้งวันเล่นอินเทอร์เน็ตแชทไปวันๆไม่ทำงานเพราะเดี๋ยวเราก็รวยจะรวยไหมครับถามหน่อยจริงไหมดังนั้นเนี่ย1สมอง2มือสำคัญกว่าดวงชะตานะครับดวงชะตามีผลกับมนุษย์เราแค่ 10-20% เท่านั้นนอกนั้น 80% หรือ 90% เนี่ยเป็น1สมอง2มือที่เราต้องทำนะครับไม่ action ไม่ได้เงินไม่ได้ อะไรสักอย่างนะครับแม้กระทั่งซื้อหวยรวยเบอร์ก็ต้องซื้อถ้าไม่ซื้อแล้วคุณจะได้ไหมใช่ไหม ที่คุณบอกว่าลาภมันมาง่ายๆเนี่ยไอ้หวยรวยเบอร์เนี่ยถามว่าถ้าคุณไม่ซื้อคุณจะถูกไหมถูกไหมไม่มีใครมายื่นให้คุณฟรีๆนะดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่าต้องลงมือทำนะครับประมาณนี้เนาะจะลงมือน้อยมือมากก็แล้วแต่แต่ยังไงก็ต้องลงมือทำนะครับ ทีนี้ระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ อริแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บและหมายถึง เขาเรียกว่า โรคภัยไข้เจ็บกับหนี้สินหนี้สินนะครับก็ระวัง2ตัวนี้เป็นส่วนหลักเลยนอกนั้นก็เล็กๆน้อยๆนะครับอุปสรรคการงานเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนงานย้ายงานตกงานเป็นเรื่องปกตินะครับยังไงก็ไปติดตามได้ในรายเดือนนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ